อวไม่เคยรับรองวุฒิ California University เหตุไม่เคยมีคนยื่นเทียบ สุภมาศยืนยันไม่เคยรับรองวุฒิจาก California University เหตุไม่เคยมีคนมายื่นเทียบคุณวุฒิโยนมหาวิทยาลัยต้นทางพิสูจน์ชี้ตำแหน่งศาสตราจารย์ต้องมีมหาวิทยาลัยไทยเทียบให้บอกใช้กรอกเอกสารไม่ได้ขอกลับไปศึกษาข้อกฎหมายใช้ตำแหน่งไม่มีคนรับรองผิดหรือไม่นางสาวสุภมาศอิศรภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว กล่าวถึงกรณีแพทย์หญิง เกศกมลเปลี่ยนสมัยสวใช้วุฒิจาก California University สมัครสมาชิกวุฒิสภาว่า กรณีนี้ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องคือการเทียบวุฒิระดับปริญญาเอกไม่ว่าจะจบในระดับปริญญาตรีปริญญาโทหรือปริญญาเอกหากจบในประเทศประเทศไทยกระทรวงอวต้องเป็นผู้รับรองตั้งแต่เริ่มทำหลักสูตรอยู่แล้ว แต่หากเป็นวุฒิการศึกษาหรือหลักสูตรที่จบจากต่างประเทศ และประสงค์จะนำกลับมาใช้ในประเทศไทย จะต้องมายื่นเรื่องขอเทียบคุณวุฒิกับกระทรวงเนื่องจากมีมหาวิทยาลัย ในความดูแลมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งเราไม่สามารถไปขึ้นบัญชีได้ว่าทั้งหมด นางสาวสุภมาศกล่าวอีกว่าแต่ในกรณีของ California University จากการตรวจสอบพบว่ายังไม่มีผู้มายื่นขอเทียบคุณวุฒิจึงยังไม่เคยมีการรับรองวุฒิให้ต้องรอให้มีผู้มายื่นเรื่องก่อนจึงจะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบและสอบทานเหมือนกับมหาวิทยาลัยอื่นในต่างประเทศทั้งสหรัฐอเมริกาอังกฤษจีนว่าสามารถเทียบกับปริญญาตรีโทเอกของไทยได้หรือไม่ ส่วนตำแหน่งศาสตราจารย์นางสาวสุภมาศกล่าวว่าจะต้องทำเรื่องขอตำแหน่งทางวิชาการเริ่มตั้งแต่ผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์มาเป็นศาสตราจารย์ซึ่งจะมีขั้นตอนการยื่นผ่านมหาวิทยาลัยในประเทศไทยแล้วจะต้องส่งเรื่องมายังกระทรวงอวเพื่อขอโปรดเกล้าในตำแหน่งนี้ซึ่งเราจะมีคณะกรรมการและขั้นตอนอยู่แล้ว นางสาวสุภมาศกล่าวอีกว่าสำหรับศาสตราจารย์ที่ต้องการเข้ามาสอนหรือว่าบรรยายในประเทศไทยผู้ที่ต้องทำการตรวจสอบจะเป็นมหาวิทยาลัยนั้นๆไม่ใช่ทางกระทรวงเช่นหากศาสตราจารย์จากประเทศจีนต้องการมาสอนที่มหาวิทยาลัยเกริกในประเทศไทยก็เป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเกริกที่จะต้องเทียบตำแหน่งกับศาสตราจารย์ในประเทศไทยซึ่งแต่ละประเทศจะมีขั้นตอนและกระบวนการแตกต่างกันไป ฉะนั้นในกรณีแพทย์หญิงเกศกมลเรื่องจะไม่มาถึงกระทรวงอวแต่เมื่อเห็นกรณีศึกษาเช่นนี้น่าจะต้องกลับไปทบทวนบทบาทของกระทรวงกรณีศาสตราจารย์ที่รับรองจากต่างประเทศ และต้องการมาทำงานในประเทศไทยอาจต้องส่งมาให้ทางกระทรวงอวรับทราบและช่วยตรวจสอบเพราะถือเป็นปัญหาสังคมและเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซีเรียสพร้อมกันนี้นางสาวสุภมาศกล่าวว่าปริญญาเอกนี้ชอบหรือไม่ชอบใช่หรือไม่ใช่ผู้ที่จะต้องสืบหาความจริงจะต้องเป็นกระทรวงของสหรัฐอเมริกาหรือผู้ที่มีหน้าที่อนุมัติเกี่ยวกับหลักสูตรของสหรัฐอเมริกาส่วนหน้าที่ของกระทรวงอวมีเอกสารมาจริงหรือไม่นั้นเราไม่รู้แต่อาจจะช่วยพิสูจน์แต่หน้าที่หลักต้องเป็นประเทศต้นทางและเมื่อได้รับเอกสารมากระทรวงอวมีหน้าที่ทำตามกระบวนการเพื่อดูว่าสามารถเทียบวุฒิได้หรือไม่ซึ่งในหลายมหาวิทยาลัย ที่มีผู้ยื่นเทียบวุฒิแล้วนั้นจะสามารถทำเรื่องได้สั้นลงเพราะมีมาตรฐานอยู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่เคยมีอาจจะต้องใช้เวลาสักพัก เมื่อถามว่าเคยมีกรณีจบปริญญาปริญญาตรีจากต่างประเทศแต่มาเทียบวุฒิแล้วไม่ได้มาตรฐานของไทยหรือไม่นางสาวสุภมาศกล่าวว่ามีกรณีที่เทียบไม่ได้หากมาตรฐานไม่ตรงกันอาจจะเป็นเรื่องของจำนวนหน่วยกิตหรือจำนวนวิทยานิพนธ์ซึ่งปริญญาตรีจะต้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบหน่วยกิตขณะเดียวกันถ้าจำนวนหน่วยกิตไม่ถึงเมื่อไปเทียบกับต่างประเทศก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซึ่งเกิดได้ในทุกกรณีดังนั้นต้องให้กระทรวงอวทำเรื่องยื่นคุณวุฒิให้การเทียบวุฒิจึงมีคำตอบทั้งผ่านและไม่ผ่านดังนั้นหากไม่ผ่านก็ใช้กับประเทศไทยไม่ได้แต่อาจจะใช้กับประเทศต้นทางได้ส่วนตำแหน่งศาสตราจารย์ของแพทย์หญิงเกศกมลที่ปัจจุบันยังไม่พิสูจน์ทราบว่าเป็นอาจารย์จากมหาวิทยาลัยใดตำแหน่งศาสตราจารย์ที่อ้างว่ามีอยู่นั้นสามารถใช้การกรอกข้อมูลต่างๆในไทยไม่ได้แต่หากมีการใช้จะผิดกฎหมายหรือไม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษายังไม่แน่ใจขอกลับไปศึกษาดูก่อน